ทุกบารมีทุกสมัยและนักรบผู้กล้าทุกผู้ทุกนามทุกวิญญาณโปรดได้รับบุญกุศลอภินาทานแก่ข้าพเจ้าขอความสำเร็จจงเกิดแก่พระธาตุเจดีย์โสภณะณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด ทุกขปัตตาจะนินทุกขาพยปัตตาจะนินพยาโสกปัตตาจะนินโสกาโหนตุสัพพะปาริโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังมุญญะสัมปทังสัพพาเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังรักขันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภาวิตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาสัพเพพุทธาปัญเจกนุตยังพลังอรหะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสพุทธังนำเงินมาธัมมังนำทองมาสังฆังนำของมาเอหิมะมะพุทธังนำเงินมาธัมมังนำทองมาสังฆังนำของมาเอหิมะมะพุทธังนำเงินมาธัมมังนำทองมาสังฆังนำของมาเอหิมะเพื่อการสร้างขับเคลื่อนในพระพุทธศาสนาวัดพระธาตุเจดีย์โสนะทั้งสี่ทิศและขอขับเคลื่อนเงินทองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและศรัทธาบารมีทั้งสี่ทิศณมาสถานที่แห่งนี้คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้เป็นการจับจ่ายใช้สอยคือการเคลื่อนไหวแก่ข้าพเจ้าขอเทพไทยเทวดาจงบันดาลแก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้ด้วยเถิด อิมังสุปะพยัญชนะสามินังสาลีนังโภชนานังอิทรังวรังอุทุรังวรังอุชุตะอุชุปะขออาราธนาอัญเชิญเทวดากลับสวงสวรรค์เพราะเกินเวลาณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปันตาปัญเจกนัจยันเตเชนะลักขังปัตมิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐา ข้าพเจ้าขอขมากรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอเจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าอโหสิกรรมขอถวายพระเจ้าเป็นอภัยบูชาเพื่อได้เวรมีภัยต่อกันณการบัดนี้ด้วยเลยณการบัดนี้ถึงสมควรแก่เวลาข้าขอเจ้าขอปิดบัลลังก์พิธีณการบัดนี้ด้วยเถิดลั่นของชัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอาภิวาเท สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิอัคคีพระหูปุพังสมะโนเมฆมังที่สัพยังอิทกังเทวนังพุทธเทวนังพฤกษาเทวนังอาจาริยะเทวะธรณีคงคานังอัตตังพุตะสาธุกังมุนิวาจนังสาธุโนพันเตณบัดนี้ ขอซ่อนขององค์ชัยส่งเทพไทยเทวดากลับสวงสวรรค์ณการบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสา ธุสาธุ
ครับเดี๋ยวก็ ถ้าเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วก็ขอพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาเฮานะครับคนหนุ่มคนสาว ช่วยกันนะครับ ปรับพื้นที่ให้มันเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ถ้าเสร็จพิธีการต่างๆเดี๋ยวทางคนเฒ่าคนแก่ก็ต้นพระป่า ก็จะได้ไปนอนนะครับก็เดี๋ยวพ่อบ้าน ช่วยกันเนอะช่วยกันนะครับเขาร่วมทำบุญด้วยกันให้มันเสร็จเรียบร้อย ครับพ่อบ้านแม่บ้าน เดี๋ยวพระป่าถวายถวายเสร็จที่ตั้ง ครับก็ไปกินข้าวตั้งบนเนาะ บนหอฉันนะครับคนเฒ่าคนแก่ คนที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ขึ้นไปตั้งบนหอฉันเนอะ เดี๋ยวทางพ่อบ้านเขาก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน เคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบร้อย วันนี้เลยพวกก็จะเป็นวัดจะการล่องนะครับดังนั้นเราก็มาช่วยกัน เครื่องเสียงก็ดีตู้ลำโพงนะครับก็ต้องช่วยกันยกไปก็ขอขอบคุณทาง คมคิดนะครับที่ได้นำเครื่องเสียงมาช่วย ผมไม่เป็นน้องทุกท่านทุกคนนะครับก็เดี๋ยวช่วยกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยช่วยกันทุก คนเอาร่วมให้มันเสร็จภารกิจให้มันเรียบร้อยนะครับ หลังจากเขาถ่าย ถวายพระป่า เดี๋ยวจะได้ยกพระป่าถวาย ก็ช่วยกันนะครับ เป็นโต๊ะเก้าอี้ปรับพื้นที่ให้มันเรียบร้อย